เอาล่ะสวัสดีทุกคนนะครับผม ผมต้องจ่อยเกมเมอร์ TH นะ นี่ก็อยู่กับเกม Mini World Creator Map เอ วี อี Survival Mod เอ วี อี Survival ภาคแรกนะครับผม อัปเดตที่หนึ่งนะครับผมซึ่งเป็น อัปเดตที่ผมแบบเป็นแมปที่ผมแบบ ตั้งใจสุดฝีมือในการทำมากๆเลย ซึ่งใช้เวลาอัปเดตหนึ่งวันจะอัปเดตหนึ่ง หนึ่งเวอร์ชันเล็กนะครับผม ซึ่ง เพลงจะไม่มีขออภัยด้วยนะครับผมเพลงของเติร์ดเกม ครับผมนะ ซึ่งเป็นแนวง่ายๆก็คือเอาชีวิตรอด จากสิ่งมีจากสิ่งมีชีวิตภายในห้าสิบนาที คือเอาชีวิตรอดจากสิ่งมีชีวิตที่จะล่องจะเล่นคุณตลอด ในทั้งแมปนี้ภายในห้าสิบนาที จงเอาชีวิตรอด โอ้โหแรงโน้มถ่วง สวยละสวยละ อืม ยังสามารถเรื่องวิธี craft ผมก็จะให้กดตรงกระเป๋าแล้วก็กดตรง craft นี่นะครับผมในเรื่องที่ให้เรา craft เดี๋ยวอัปเดตหน้าก็จะมีไอเทมที่ผูกเพิ่มเข้ามาเพิ่มเยอะ นะครับผม เดี๋ยวหน้าจะมีไอเทมที่ไว้ดำเนินความสะดวกในการปีนที่สูงให้นะครับผม อัปเดตนี้จะเป็นอัปเดตแบบเล็กๆอยู่ คือมันจะเป็นอัปเดตเต็มที่แบบจะรวมอัปเดตเล็กๆทั้งหมดมารวมกันหนึ่งอัปเดต คือจะการรวมอัปเดตเล็กทั้งหมดมารวมเป็นหนึ่งอัปเดตใหญ่ ก็คืออัปเดตที่ศูนย์อัปเดตทั้งหมดของอัปเดตที่ศูนย์ก็จะมานี้ซึ่งสามารถทุบบล็อกได้นะทุกคน ซึ่งสามารถทุบบล็อกได้นี่ทุกคนทุบบล็อกได้ก็จะมีเอฟเฟกต์น่ารำคาญนิดหน่อยนะ เริ่มเกมมาจะมีความน่ารำคาญนิดนิดหน่อยหน่อยนะบอกก่อน ปึ๊บ ก็จะมีความน่ารำคาญเล็กๆน้อยๆนะครับผม แล้วผมขออนุญาต ปีนขึ้นกลับไปที่เดิมนะครับผม อืม พอจะมืดแล้วซวยแล้วจะมืดซะแล้ว ซวยแล้วจะมืดแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม พี่ได้อยู่ได้อยู่ เราขุดหินจากตรงนี้ไป ให้ขุดดินจากตรงนี้ไปก็ขึ้นไปถึงละ แล้วผมก็จะอัปเดตสถานที่ซึ่งอัปเดตหน้าผมก็ผมไม่ spoil แล้วกันอัปเดตหน้าจะมีอะไร เดี๋ยวคนไปลุ้นในอัปเดตหน้าเอา ผมเลยว่าอัปเดตหน้าจะเป็นอัปเดตที่ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่มากที่สุดในอัปเดตทั้งหมดของผมเลย ผมเลยอัปเดตหน้าจะเป็นอัปเดตที่ยิ่งใหญ่มากๆ สวยแล้วมืดแล้วทุกคน โอเค อ่านี่ monster เกิดละหนึ่ง นั่นก็คือบอสไอ้นั้นตอนนั้นเป็น mini boss นะผมตอนแรกเมื่อก่อนนะโกงมาก แต่ผมทำการปรับ nerf ลง ตอนแรกมีเลือดเยอะกว่านี้แต่ผมทำการปรับ nerf ลง เพราะมันโกงเกิน แต่ว่าความโกงมันก็ยังโหดโกงอยู่วันยังค่ำอะครับสภาพดิ อ้า จะตาย อือหือจุดอ่อนของ monster ทุกตัวก็คือหัวนะครับผมเลี้ยงไว้ อ่าซึ่ง monster ตัวเนี้ยจะอัปเกรดเวลง่ายสุด ที่อัปเดตหน้า monster ตัวนี้ mini boss ตัวนี้ก็จะมีถุงประจำตัวด้วย คือเราก็จะเป็น monster ที่ไว้ drop เงินโดยเฉพาะเลย ซึ่งเดี๋ยว King Slime ก็จะด้วยเดี๋ยวบอส Queen Sla King Slime ก็ด้วย เขาจะเกิดมาเป็นแบบตำแหน่งของแต่ละที่นะครับผมอ่าเหือแตกเลย ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวขออนุญาต craft ของซึ่งบอกก่อนว่าเกมเนี้ย เวลาจะไปไวมากๆเลยทุกคนดู คือเวลาคือแบบวิ่งเร็วมาก อ่าซื้ออะไรไม่ได้เลยเหรอ ผมต้องการแปดเหรียญเลยอ่ะโอ้โห อืมอ่ามา อ่ามามาโหเบามากเลยโอ้โหเลือด เลือดมอนหรือเลือดอะไรวะสี่ร้อย เลือดมอน monster ทุกตัวจะเลือดไม่เกินพันผมบอกแค่นี้ monster ทุกตัวเลือดจะไม่เกินหนึ่งพันนะครับบอกก่อน monster ทุกตัวเลือดจะไม่เกินพันหนึ่ง เออได้สักที โอเคได้ของโกงมาแล้วก็คือไทเรนเนี่ยครับซึ่งไทเรนแต่งั้นต่อก่อนว่าผม spoil นิดหน่อยก็คือไทเรนอัปเดตหน้า จะโดน nerf เวลาปลาก็จะกินทนทนทานไปด้วย ถ้าอัปเดตหน้าก็จะมีเรื่องระบบอาวุธด้วย โอ้โห ปลาพวกนี้อัปเดตหน้าก็จะโดน nerf ด้วยกัน เพราะพวกนี้มันให้อาหารง่ายเกิน คือปลาทุกชนิดในเกมนี้ก็จะโดน nerf ไปด้วยเหมือนกัน ให้มัน drop ไม่ drop อาหาร เพราะว่าเกมนี้อาหารมันจะต้อง drop เอง monster มันจะ drop เงินให้อย่างแบบจะบอกเป็นถุงเงินแทนไอจะ drop ถ้า monster ขนาดเล็กจะ drop เป็นถุงเงินแทนแต่ถ้า monster ขนาดใหญ่ก็จะ drop เป็นอันนั้น monster ที่ประเภทบอสก็จะ drop เป็นถุงเงินส่วน monster ขนาดเล็กก็จะ drop เป็น อันนี้นะผม เอ็กซ์ พี กับ เอ พี กับไอเทมเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นพวกกระสุนอะไรอย่างเงี้ย อัปเดตหน้ากระสุนน่าจะอันนี้นะซึ่ง ให้เอาชีวิตรอดภายในเนี่ยสี่สิบห้านาทีเนี่ยให้ทำแต้มมากที่สุด ซึ่งก็คือแบบเล่นวนไปเรื่อยๆและอัปเดตหน้าก็จะสนุกกว่านี้นะบอกเลย จะเป็นอัปเดตที่แบบจะเป็นอัปเดตเวอร์ชันสมบูรณ์ของอัปเดตที่หนึ่งนะ บอกแค่นี้ว่าอัปเดตหน้าจะเป็นอัปเดตที่สมบูรณ์ที่สุดของอัปเดตหนึ่ง บอกแค่นี้เลย ผมจะไม่ spoil แล้วกันซึ่งผมก็ spoil เล็กๆน้อยๆก็คืออาวุธบางชิ้นจะโดน buff โดน nerf ก็ขึ้นก็จะดอกก็จะอันนี้ด้วย ก็เจอในคลิปหน้า ใน YouTube ช่องผมนี่แหละผมก็จะ spoil อัปเดตแต่ผมก็จะบอกว่าอัปเดตแต่ละชิ้นจะมีอะไรบ้าง อืมอืมอืม อ่าอัพเป็น นี่ โอเคถ้าอัปเดตปืนก็ดูจากราคาตรงนี้ก็ได้ทุกคนเนี่ย ดูจากราคาก็ได้นะครับทุกคนนะ โอเคนะครับผมงั้นขอจะจบคลิปเอ็ดหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ